วันนี้นะคะ เราคุยกับลูกค้า VIP เราเมื่อวานเพิ่งเติมมาเติมเมื่อวานเติมเส้นชุดหัตถเศรษฐีไป
ใช่ค่ะ
แม่ถูกหวยเท่าไหร่คะ
ก็วันนี้เอาง่ายๆก็ที่ยังคร่าวๆก็ล้านกว่า
ที่บ้านถูกกี่คนคะรอบนี้
ถูกหมดเลย
กรี๊ดดังมาก
กรี๊ดไหมคะ
โอ้บ้านลั่นบ้านเลย
เมื่อวานแม่เอามาเติมกันทั้งบ้านนะคะ
<laughs> ใช่
เส้นแดงแสดงพลังจริงๆได้เลขเด็ดจากไหนแม่
ไม่เราคิดเองแล้วเราก็ซื้อเองมันลอยขึ้นมาเองคือว่าเราตอนที่เรามาเติมเราก็บอกว่าอธิษฐานนะงวดนี้ว่าเออเราอยากได้ปังๆเพราะว่าเราถูกน้อยถูกทุกงวดจริงหวยอะแต่นี้ว่าเราอยากถูกปังๆถูกเยอะๆถูกสักหลักเจ็ดหลักอะไรเงี้ยอยากขอมั่งเงี้ยก็ทำเสร็จก็เมื่อเช้าก็อธิษฐานยกมืออธิษฐานนะว่าเออเราไปเติมลายมือมานะเราอยากจะมีโชคมีลาภให้ปังๆนะเราก็เลขมันก็คิดขึ้นมาเองเลย391วันนี้ใครโทรมาถามนะเพื่อนแม่ทุกคนโทรมาถามว่า
อยากได้ก้อนใหญ่
จะซื้อเลขอะไรดีแม่บอกเขาหมดทุกคนเลยนะ91
เดี๋ยวงวดหน้าแม่จะมีผ้าแดงผูกแล้วนะจ๊ะ
อืม
แม่เขาจะมีนิมิตหมายดีแกถูกตลอดแล้วก็จะมีลาภก้อนใหญ่อย่างต่อเนื่องแต่ว่าเฮ้ยไม่ได้ลาภก้อนใหญ่ทุกงวดแต่ว่าจะมีเข้ามาเป็นเซตพอ่ดีเมื่อวานแกเพิ่งมาเติมรูปยังอยู่นะคะเส้นแดงแสดงพลังจริงๆนะคะ
<laughs> ใช อ่ะ
ค่ะของ
ใช่
ก็ลูกสาวถูกไปเท่าไหร่คะ
แม่
ก็ถูกให้ทุกคนเลยสามตัวบนทุกคนเขียนให้หมดทุกคนแม่ซื้อหวยถ้าวันไหนแม่มั่นใจว่ามีโชคมีลาภเนี่ยอย่างพ่อลูกเขยแม่
แม่เขียนให้หมดเลย
ถ้าวันตรงวันน้องสาวมาด้วยลูกสาวมาด้วยจะใส่ให้หมดทุกคนคนละ100 200นึงจะแจกแม่จะใส่ให้หมดทุกคนแต่แม่จะไม่บอกนะว่าเออแม่ใส่หวยให้เวลาทุกข์แล้วว่าเออเขาถูกยังไงบอกแม่จะใส่ให้ลูกลูกหมดทุกคน
นะต้องลองนะแม่ก็
อืม ใช่
เขาก็จะรู้แหละว่าแม่ถูกบ่อยๆนะคะคนแถวนี้วันนี้ข่าวดังมาโอ้ยถูกหวยเยอะมาก
เออ
วันนี้เยอะหน่อย
เยอะ
วันนี้เยอะหน่อยเลยรีบมาหาค่ะรีบมาหาคนสักนะคะ
ใช่
คนสักจ่ายตังค์ด้วยนะ
<laughs> จ่ายตังค์
ค่ะ
คนสักบอกว่าเมื่อวานสักให้ถูกหวยวันนี้อยากกินราดหน้า
เดี๋ยวพาไปซื้อค่ะ
<laughs>
ก็ขอให้แม่ได้รับก้อนโตนะคะ
จ้า
งวดหน้าขอ8หลักนะคะ
จ้า
สาธุค่ะ
สาธุจ้า